สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าจากป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะวันนี้ก็ เป็นวัน ศุกร์นะคะ เป็นวันศุกร์นะ เป็นวันศุกร์นะคะอัปเดตตอนเช้าทุ่งนา ฝนตกทั้งคืนนะคะตี โอ้นะคะตี ฝรั่งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นนะคะนะคะ เริ่มมีลูกเริ่มลูกดกแล้วนะคะตีเนาะนี่คืออยู่ด้านบนนะคะ ด้านบนอัปเดตของเช้าวันนี้นะคะตีเดี๋ยวเราจะไปดูปลาที่เราปล่อยเมื่อวานนะคะ ว่า เขายังว่ายให้เห็นไหมคะตีก็น้ำมันเยอะแล้วนะคะมาดาด้ามาอัดน้ำเมื่อคืนน้ำก็เยอะนะคะตีไปไปดูกันเลยนะคะไปนี่นะคะ นี่นะ โอ้ข้าวเขียวชอุ่มเลยนะคะ ตุบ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 เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะน้ำยุบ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 เนี่ย มันจะเป็น ลูกปลาหรือจะเป็น อ่าเขียดหรือจะเป็นกบนะคะไม่รู้นะคะพี่แต่รู้รู้ว่าโอ้โห ทุ่งนาข้าวเขียวปึ๊ดเลยนะคะพี่ นี่ฮะ นี่นะเดินผ่านนี่นะลูกโตแล้วนะคะพี่ ชมพู่ป่าหรือชมพู่อะไรเราไม่ได้ทราบนะคะพี่แต่รู้รู้ว่าโอ้โห ลูกใหญ่มากเยอะมากเลยนะคะพี่ ว้าวนี่ฮะ เยอะมาก เยอะมากเลยนะคะต้นโน้นก็จะเป็นต้นหมักเม่านะคะพี่ ไป อัปเดต นะคะทุ่งตาน้ำ นี่นะคะเมื่อวานไม่มีน้ำเลยนะคะ มาดาก็ได้ไปอัดน้ำไว้นิดหน่อยนะคะ นี่ฮะ ก็จะเปิดตลอดเวลานะน้ำก็จะไหลมาถึงฝนไม่ตกเยอะมันก็จะมีน้ำไหลตลอดนะคะสิ ใช่ นี่ค่ะ ป่ายาง ป่ายางนะคะ ฝั่งนี้ก็ป่ายางที่เห็ด ออกเยอะ นะคะ สิ ก็นาลุงก็จะต่ำ กว่าเขานะ นะคะ เพราะเมื่อวานนี้ป้าที่บ้านก็ ได้ปล่อยปลานะบ่อนี้นะ บ่อนี้สองตัวนะตี รู้สึกน้ำมันจะเยอะกว่าเพื่อน แต่ถ้าเกิดน้ำมันไหลนะมันก็จะไม่อยู่เหมือนกันนะเดาเอานะ อาจจะไหลไปทางโน้นหรือเปล่า ไปไปดูกันนะคะพี่ ถ้าไม่มีน้ำไหลโอ้น้ำมันไม่ไหล เพราะว่าฝนมันตกไม่เยอะนะ มันก็อยู่ในนี้แหละ เมื่อวานนี้เป็นวันโกนเนาะเราก็ได้ปล่อยปลานะตีนะ ก็เป็นบุญกุศลของป้าสวนผักนั่นแหละซื้อมาเนาะเขาก็ให้ป้าที่บ้านไปมาปล่อยนะเมื่อวานนี้ก็ เป็นคลิปแรกของป้าที่บ้านนะคะ ปล่อยปลานะคะนี่นะ นี่เราก็จะเดินลงไปเรื่อยๆวันนี้เราจะเก็บผักบุ้งอีกนะเก็บผักบุ้งเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ฝนตกทั้งคืนนะแต่ตกไม่เยอะนะคะตกพอประมาณชอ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 นะดี นี่นะไป นี่เข้า สวยมากเลยนะคะดี มองไปโอ้สวยสวย เขียวชอุ่มเลยนะ นี่นะ เราก็จะพา เอฟ ซี เดินไป ข้างล่างนะฮะ เดินไปทางอ่า หน้าลานปู่นะจี นี่ฮะ ติด ติดติด ติดที่กับ ผู้ผู้ใหญ่ใจดีที่มาซื้อที่มาอยู่กับ องค์ปู่นะคะส่วนข้างหลังก็จะเป็น อ่าสวนยางนะคะสวนยาง นะสวนยาง อันนี้มันเป็นต้นอะไรมันขึ้นเองหรือเปล่านะคะจี แต่รู้สึกว่าต้นสวยมากเลยนะคะมันเป็นต้นอะไรเนาะเราไปดูที่ แต่จะว่าเจ้าของที่มาปลูกก็คง ไม่ใช่นะคะจีนี่มันเป็นต้นอะไรเนาะสวยมากเลยนะคะที่ขึ้นนี่ ตรงที่พี่ยูโรก็มีนะแต่ไม่รู้ดาด้าตัดออกหรือยัง เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไม้ประดับหรือเป็นไม้อะไรนะคะจี สวยมากเลยนะคะ มันเป็นต้นแบบสวยอะลำต้นก็สมบูรณ์นะ ขึ้นเองนะคะซีขึ้นเอง นะคะฝั่งนี้ก็ติดกับสวนยางนะคะ แล้วเราก็ไม่ทราบว่าตรงนี้เป็นที่ใครนะติ ถ้าถามพี่นวัดอาจจะรู้นะ แต่รู้แน่ๆตรงนี้ก็เป็นของคุณ เลวดีนะคะทำครัวแล้วสวยมาก นะ ฉาบ สวย นี่ฮะ สวยมากเลย งานหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะเนาะพี่ เยอะสวยนะคะพี่ ยกเสาเอกขึ้นแล้วนะ อีกนานไหมเนาะ ว่าเขาจะมาปลูก ไป เนี่ยพา เอฟ ซี เดินมา ก็จะเห็นกอตะไคร้ดาด้านะคะ เอฟ ซี ดูนะคะ เป็นทิวทัศน์สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็ที่พี่แอนนะ นี่เป็นที่พี่แอน ติดกับสวนยาง อันนี้ก็จะเป็นที่ของป้าอ้วนเหมือนเดิมนะสิ นะฮะ ใครอยู่ตรงนี้ก็โอ้โหทิวทัศน์นะคะ เนี่ยก็จะเห็นองค์ปู่นะนี่นะคะสวยมาก เห็นไหม นี่นะจะเห็นองค์ปู่สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี อืม อืมไป เดินนะเดินจนถึงนู่นแหละ วันนี้ วันนี้เราจะ ไป ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะพี่ อ่าต้นไม้มันก็จะ แลดูรกรุงรังเนาะ นี่นะคะดูยอดยอดผักบุ้งแล้วนะคะพี่ ยอดเม่งเม่งเม่งเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเก็บผักบุ้งตรงนี้นะ ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกนะพี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความสะอาด บ้าน ซับ เติมพลังนะคะบ้านหลังนี้นะคะฝั่งนี้เราถูไปแล้วนะคะ นี่นะต้นชะแมบทอง เราปลูกเป็นทุกต้นเลยนะคะตี เนี่ย เราได้เดิน เห็นนะคะเดินไป เดินไป เดินไปแล้วเราก็จะเห็น กองฟางนะคะ มีเห็ดขึ้นหรือเปล่านะคะสินี่นะคะ แล้วก็เจอเห็ด เจอเห็ด หนึ่งดอกแล้วนะคะสิเราจะไปสมทบเมื่อวานนะคะเมื่อวานเราก็เก็บได้นะคะสิ ดอกใหญ่มาก เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วนะคะสิ สองดอกใหญ่ๆ กำลังกินนะสิ ไปเก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งกันต่อ เก็บเห็ดฟางได้สองดอกนะสิ ตอนสายๆเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะ เพราะเราไม่ได้แหวก แหวกแล้วมัน เหนื่อย <laughs> เจอ อ่าเจออะไรกิ้งกือเนาะ เจอกิ้งกือเจอ อะไรเยอะแยะเราก็เลยไม่อยาก แหวก เราจะเก็บทางน้ำไหลนี่นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะที่เราจะเก็บผักบุ้งไปทำกับข้าวหรือจะเป็นมื้อเช้าหรือจะเป็นมื้อกลางวันเรายังไม่ไม่รู้นะคะ เอฟ ซี แต่เรื่องทั้งเรื่องตอนนี้ป้าไทยบ้านเดินออกมาตั้งแต่นู้นนะคะ ตั้งแต่หลังบ้านตัวเองขึ้นมามาเจอผักบุ้งอดไม่ไหวนะคะ เอฟ ซี เราก็เก็บผักบุ้ง เก็บเห็ดฟางนะคะเราก็เก็บเอาผสมเล็กผสมน้อยไว้ที่บ้านนะคะ ไม่แน่นะป้าแถวบ้านอาจจะแกงเทโพก็ได้นะคะคราวนี้เพราะว่ายอดมันอวบๆมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับสว ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆของมนโอมโฮมซับนะคะนี่นะคะผักบุ้งยอดสวยๆทั้งนั้นเลยดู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 นะคะ เอฟ ซี จ๋า ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะสวยสวยสวยจ้า